สกร.หนองบัวลำภูรวมพลังเปิดบ้าน Open House ครบรอบหนึ่งปี โชว์วิสัยทัศน์แข่งขันทักษะวิชาการอาชีพ ส่งเสริมและประชาสัมพันธ์ให้ผู้เรียนประชาชนทั่วไป และหน่วยงานภาคีเครือข่าย เล็งเห็นคุณค่าความสำคัญ และได้รับรู้บทบาทหน้าที่ของสกร.สู่โลกกว้างทางการศึกษา เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมดอกบัว สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดหนองบัวลำภู ภายในศูนย์ราชการจังหวัดหนองบัวลำภู นายพิสิทธิ์ชัย อภัยปิยกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู เป็นประธานเปิดงานมหกรรมวิชาการ เปิดบ้านสกร.จังหวัดหนองบัวลำภู สู่โลกกว้างทางการศึกษา โดยมีนายสนิท อาสาธง ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดหนองบัวลำภู นายกฤษ สุวรรณพรหม ศึกษาธิการจังหวัดหนองบัวลำภู พันตำรวจเอกสุพีพลดงนอก ผู้กำกับกรมอำนวยการตำรวจภูธรจังหวัดหนองบัวลำภู ผู้บริหารสถานศึกษา สกร.อำเภอทุกอำเภอ ครูและนักเรียน สกร.รวมพลังเปิดบ้าน Open House สกร.หนองบัวลำภู ครบรอบหนึ่งปี โชว์วิสัยทัศน์แข่งขันทักษะวิชาการอาชีพส่งเสริมร่วม ห้าร้อย คน โดยภายในงานจัดให้มีการประชาสัมพันธ์แสดงนิทรรศการ Best Practice การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ให้กับนักศึกษาและประชาชนชาวจังหวัดหนองบัวลำภู ได้รับโอกาสในการฝึกอาชีพพัฒนาตนเองและครอบครัว การนำความรู้ไปสร้างรายได้ มีการแสดงการประกอบอาชีพและต่อยอดอาชีพเดิม โดยได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย สกร.จังหวัดหนองบัวลำภู ร่วมกันในการออกบูธประชาสัมพันธ์เพื่อพัฒนาตนเอง เรียนรู้ลองทำนำไปใช้ นิทรรศการการบริหารจัดการการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ สาธิตและโชว์ผลิตภัณฑ์ ด้านการจัดการศึกษาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อสร้างโอกาสความเสมอภาคทางการศึกษาอย่างทั่วถึงทุกช่วงวัยนายสนิทอาสาธง ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดหนองบัวลำภูกล่าวว่า โครงการเปิดบ้านวิชาการ เดลรี่หนองบัวลำภู Open House สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้เป็นไปตามแผนการศึกษาแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ ที่กำหนดวิสัยทัศน์ให้คนไทยทุกคนได้รับการศึกษาและเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ ดำรงชีวิตอย่างเป็นสุข สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการเปลี่ยนแปลงของโลกศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่มุ่งเน้นการพัฒนากำลังคน ศักยภาพคนทุกช่วงวัย และการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ สร้างความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางการศึกษา การจัดการศึกษาเพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิต และการพัฒนาประสิทธิภาพของระบบบริหารจัดการศึกษา ประกอบกับพรบส่งเสริมการเรียนรู้ พศ สองพัน พันห้าร้อยสิบหก ที่ได้ประกาศใช้เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบหก กำหนดให้กรมส่งเสริมการเรียนรู้ สกร มีหน้าที่จัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ เปิดโอกาสให้ประชาชนทุกเพศทุกวัย เข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้อย่างทั่วถึง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดหนองบัวลำภู จึงจัดโครงการเปิดบ้านวิชาการโดเร่หนองบัวลำภู Open House สองพันยี่สิบสี่ ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญ เพื่อจัดกิจกรรมการแข่งขันทักษะทางวิชาการให้กับนักศึกษา สกรได้แสดงความรู้ความสามารถด้านวิชาการ ในการรณรงค์ส่งเสริมและประชาสัมพันธ์ให้ผู้เรียน ประชาชนทั่วไป และหน่วยงานภาคีเครือข่าย เล็งเห็นคุณค่าความสำคัญ และได้รับรู้บทบาทของหน้าที่ของสกรนายสนิท ผอ.สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดหนองบัวลำภูกล่าวเพิ่มเติมว่า สำหรับกิจกรรมที่ดำเนินการในวันนี้ประกอบด้วย การจัดนิทรรศการที่เกี่ยวกับบทบาทภารกิจของสกร การแข่งขันทักษะวิชาการของนักศึกษาสกร ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน แปด ทักษะ ภายหลังรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู ประธานในพิธีเปิดโครงการเปิดบ้านวิชาการโดเร่หนองบัวลำภู Open House สองพันยี่สิบสี่ ได้เยี่ยมชมบูธนิทรรศการตามที่สกรอำเภอทุกอำเภอนำเสนอ ผอ.สกรจังหวัดหนองบัวลำภูกล่าวทิ้งท้าย
เปิดบ้านวิชาการ ดี โอ แอล อี นะครับ ย่อมาจาก Department of Learning Encouragement Encouragement ก็แปลว่าส่งเสริมให้กำลังใจในการเรียนรู้หนองบัวลำภู Open House สองพันยี่สิบสี่ ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดหนองบัวลำภูหน้าแบบนี้ครับ ขอบคุณครับ ก็ไม่เข้าใจ ไอ้คนทำมามัดสีสดกัน เออ ต้องต้องสีกับ รัสเซียก็หาทุกเรื่องไปได้เนี่ย รัสเซียผู้ว่าเพิ่งไปรัสเซียเพิ่งกลับมาเมื่อวาน เขาไปบอกว่ามีคนหนองบัวไปเปิดตลาดนวด คนรัสเซียชอบที่ว่าห้าร้อยปีไม่ไม่ถึงตัว สามร้อยปีไม่ถึงตัวเอามาทำประโยชน์ นี่คืออะไรนะมันก่อนมี TikTok อะไรนะ ต้นพร้า ตอนนี้ตอนนี้ผลิตภัณฑ์คืออะไรบ้างผลิตภัณฑ์ นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมไม่เคยได้ยินอีกแล้ว พาลี่เข้าไปถึงกระติกติดแอร์แล้วกระติกติดแอร์ คือ ล็อกคอดีกว่า ให้ปั๊บล็อกคอปุ๊บ
ภารกิจของสกรนะครับหรือกรมส่งเสริมการเรียนรู้นะครับหลังจากที่พระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศใช้นะครับ ต่อจากนี้ไปนะครับเราจะมีภารกิจในการส่งเสริมการ รู้ตลอดชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนตั้งแต่เกิดจนเสียชีวิตนะครับ ทุกกลุ่มเป้าหมายนะครับ เป็นกลุ่มเป้าหมายของสกลเราอยากเชิญชวนให้พี่น้องประชาชน นะครับ ได้มีโอกาสได้พัฒนาตนเองนะครับส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับตนเองด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยมีคุณครูกศนโดยมีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ของพวกเรา ได้เป็นกลไกสำคัญที่จะเข้าไปกระตุ้นไปส่งเสริมให้กับทุกคนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิตครับ ครับสำหรับการจัดงานเปิดโลก วิชาการนะครับของสกลหนองบัวลำภูวันนี้นะครับ ก็มีวัตถุประสงค์หลักๆ ก็คือเราจัดการแข่งขันทักษะทางวิชาการของผู้เรียนสกลเราทั้งจังหวัดนะครับ สี่สิบแปด ทักษะนะครับ ซึ่งเป็นทักษะที่จำเป็นสำหรับการใช้ชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นวันครบรอบ หนึ่ง ปีของการ ก่อตั้งนะครับ ของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ซึ่งตรงกับวันที่ สิบแปด มีนาคมนะครับ ต่อต่อจากนี้ไปก็ทุกปีของวันที่ สิบแปด นะครับ โดยอยากจะเชิญชวนให้กับพี่น้องประชาชนของพวกเรานะครับ ว่าสกลตำบลทุกตำบลนะครับ ของเรามีอยู่ในทุกพื้นที่ เรามีกิจกรรม เรามีงาน เรามีอะไรต่างๆ ไว้คอยบริการให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่งมันเป็นศูนย์การเรียนที่ใกล้นะครับ เป็นห้องเรียนที่ใกล้ตัวท่านมากที่สุด เรามีการฝึกอบรมเรื่องอาชีพนะครับ ใครที่ต้องการ upskill reskill ใครที่ต้องการเปลี่ยนอาชีพใหม่ นะครับ ใครที่ต้องการพัฒนาทักษะชีวิต ใครที่พัฒนา เรื่องของสังคมชุมชนนะครับ เรามีคุณครูที่คอยนะครับในการสนับสนุนภารกิจของท่านนะครับ แล้วก็เชิญชวนหน่วยงานทุกหน่วยงานของพวกเรานะครับ หน่วยงานราชการและหน่วยงานภาคเอกชนนะครับ ได้มีโอกาสมากระตุ้นมาส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนของพวกเราได้เรียนรู้ตลอดชีวิตร่วมกันนะครับ ในวันนี้นะครับกิจกรรมเราได้นำผลผลิตนะครับ ซึ่งเป็นผลผลิตที่เกิดจากผู้เรียนสกลของพวกเรา ไม่ว่าจะเป็นการที่เราไปส่งเสริมอาชีพกับกลุ่มอาชีพต่างๆ ที่อยู่ใน ห้าสิบเก้า ตำบลนะครับ เราดำเนินการมาโดยตลอด และก็อีกผลผลิตหนึ่งก็คือผลผลิตที่เกิดจาก ผลงานของผู้เรียนสกลของเรานะครับ เรามีการนำโครงงานที่เกิดจากกระบวนการจัดการเรียนการสอนของพวกเรานะครับ ได้มีเวทีได้มาประกวดแข่งขันนะครับ ให้ผู้เรียนของพวกเราได้มาแสดงออกซึ่งความสามารถได้มีการนำเสนอสิ่งที่เขาไปคิดค้น สิ่งที่เขาไป ร่ำเรียนนะครับกับคุณครูนะครับ ได้ออกแบบเรื่องกับคุณครูเพื่อที่จะได้เอาไปพัฒนาต่อยอดนะครับ ในการดำเนินชีวิตให้กับผู้เรียนสกลของพวกเราครับ
สุพัชรการแก้วสิงห์ภาพและข่าว เพนภารับซ้ายขวารายงานข่าวจากจังหวัดหนองบัวลำภู